สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าวงการกีฬาอาเซียนนี้กำลังร้อนระอุเลยครับ คือมีประเด็นดราม่าใหญ่ที่เกิดจากการตัดสินใจแบบช็อกโลกครั้งเดียว แล้วมันก็สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเลย กลายเป็น Talk of the Town บนโลกออนไลน์แบบทันทีทันใดเลยครับ แล้วคำถามที่หลายคนคิดตามมาก็คือ เฮ้ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ถ้าอยู่ๆมีชาติหนึ่งขอถอนตัวจากซีเกมส์แบบกระทันหันขนาดนี้ แล้วที่สำคัญเลยนะทำไมถึงถอนตัว มันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากการตัดสินใจของกัมพูชาครับ ที่แบบปุบปับมากเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางวงเลย แล้วการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับ มันส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งอาเซียนในทันทีเลย คืออยู่ดีๆกัมพูชาก็ส่งหนังสือไปที่สหพันธ์ซีเกมเลยครับ บอกว่าขอถอนตัวจากการแข่งขัน ไม่ใช่แค่ชนิดเดียวด้วยนะ แต่มากถึง แปด ชนิดกีฬา โอ้โห เอาจริงดิทำเอาทุกฝ่ายนี่งงเป็นไก่ตาแตกตั้งตัวกันไม่ทันเลยครับ กีฬา แปด อย่างที่ว่าเนี่ยก็มียูโด คาราเต้ ปันจักสีลัต เปตอง มวยปล้ำ วูซู ฟุตบอล แล้วก็เซปักตะกร้อ คือลองนึกภาพตามนะครับว่าการถอนตัวทีเดียว แปด รายการพร้อมกันเนี่ย มันจะทำตารางการแข่งขันปั่นป่วนขนาดไหน แล้วที่สำคัญคือมันกระทบกับนักกีฬาชาติอื่นเต็มๆเลยนะ ที่เขาซ้อมกันมาเป็นปีๆ เอาละครับ แล้วตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มจะพีคขึ้นมา ว่าเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ หรือมันเป็นแค่ข้ออ้าง เพราะว่าคำอธิบายของแต่ละฝั่งเนี่ยนะ โอ้โห มันไปคนละทางเลยครับ คือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาให้เหตุผลเป็นทางการมาว่า เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬากับทีมงานในไทย แต่พอไปดูในโลกออนไลน์นะ ความเห็นชาวเน็ตนี่สวนทางเลย เขามองกันว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยแล้ว แต่มันคือการกลัวแพ้ แล้วก็จงใจจะป่วนการแข่งขันมากกว่า แล้วปรากฏว่ากระแสในโลกออนไลน์เนี่ยเทไปทางฝั่งข้อกล่าวหาหลังซะงั้นครับ คือมันถูกแชร์ว่อนไปทั่วอาเซียนอย่างเร็วเลย คนส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าอืมเหตุผลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันฟังดูแปลกๆ ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แล้วจากความรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลนี่แหละครับ มันก็เลยบานปลายกลายเป็นพายุทัวร์ลงลูกใหญ่ในโลกออนไลน์ ที่ชาวเน็ตจากทั่วอาเซียนนี้พร้อมใจกันออกมาวิจารณ์แบบจัดหนักจัดเต็มเลย เรามาลองดูคอมเมนต์แรกจากชาวเวียดนามกันหน่อย เขาบอกว่า ยังไม่ทันได้แข่งชนะใครเลยก็ไปซะแล้วทำแบบนี้ใครจะไปเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณได้ล่ะ โห อันนี้คือจี้ไปที่เรื่องความน่าเชื่อถือกับสปิริตนักกีฬาแบบเต็มๆเลยนะครับ ส่วนคอมเมนต์นี้มาจากชาวอินโดนีเซียครับ อันนี้คือสวนกับเหตุผลของกัมพูชาแบบตรงๆเลย บอกว่ากัมพูชากลัวอะไรขนาดนั้น ประเทศไทยสงบสุขที่สุดแล้ว ความปลอดภัยดีกว่าที่กัมพูชาทั้งเยอะ มาดูอีกคอมเมนต์จากเวียดนามครับ อันนี้พุ่งเป้าไปที่เรื่องกลัวแพ้เลย โดยเฉพาะฟุตบอลนี่โดนเน้นๆ กลัวไทยจะยิงเละจนเสียหน้าเหรอ ที่ไม่ส่งทีมฟุตบอลมาก็เพราะกลัวโดนถล่มยับใช่ไหม โอ้โห อารมณ์เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ อย่างชาวอินโดนีเซียคนนี้เนี่ยเขามองว่านี่คือการจงใจป่วนชัดๆ แล้วก็เรียกร้องไปถึงขั้นว่าเราควรจะบอยคอตแล้วก็ขับกัมพูชาออกจากอาเซียนไปเลย เห็นไหมครับว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีจุดร่วมกันเลย นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับนิสัยขี้แพ้ชวนตีชัดๆ ไม่ใช่ความกังวลเรื่องความปลอดภัยอะไรทั้งนั้น ทีนี้ถ้าให้เราลองมาสรุปเสียงวิจารณ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นประเด็นหลักๆ ได้เลย อย่างแรกเลยคือ ถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีสัจจะ สอง คือไร้น้ำใจนักกีฬา สาม คือทำตัวเหมือนคนขี้แพ้พาล สี่ คือเห็นแก่ตัวชอบสร้างความวุ่นวาย และข้อสุดท้ายที่หนักที่สุดเลยคือกำลังทำลายความสามัคคีของอาเซียน แล้วบทสรุปของดราม่าครั้งนี้มันคืออะไร สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะ คือต้นทุนครับ ต้นทุนด้านชื่อเสียงที่กัมพูชาต้องจ่ายไปแบบมหาศาลเลย จากการตัดสินใจแค่ครั้งเดียว คือเสียงส่วนใหญ่จากทั่วทั้งภูมิภาคเนี่ยเขามองไปในทางเดียวกันหมดเลยว่า การกระทำครั้งนี้มันทำให้กัมพูชาได้เผยธาตุแท้ออกมา ให้เพื่อนบ้านในอาเซียนได้เห็นกันแบบจะๆเลย กลายเป็นว่าความพยายามที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของไทยดูแย่ในสายตาคนอื่นเนี่ย มันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองซะงั้นครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ กัมพูชากำลังโดดเดี่ยวตัวเอง แล้วก็ทำลายชื่อเสียงของประเทศตัวเอง อย่างรุนแรงเลย และคำถามสุดท้ายที่มันน่าคิดมากๆก็คือไอ้รอยร้าวที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่ออนาคตของวงการกีฬา แล้วก็มิตรภาพในอาเซียนต่อไปยังไง เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันไปยาวๆเลยครับ